ผมดูดูคลิปข่าวดูภาพเกี่ยวกับเรื่องสุนัขที่ไปกัดน้องเขาแถวหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยตอนแรกก็นึกว่ามันจะเออแค่กัดธรรมดา
ครับ ฮะ
ไม่น่าจะมี feedback อะไรแต่พอไปดูโหหน้าเด็กเสียโฉมเลยอ่ะ
รุนแรงครับ รุนแรงเลยทีเดียว เราจะยังไงดีครับทนายครับ
ก็ผมคิดว่าในตอนที่สุนัขมันกัดเด็กอาจจะมีคนคิดว่าถ้าเราไปช่วยเด็กคนนี้
ฮะ
ในระหว่างที่สุนัขกำลังกัดเนี่ยเกิดไปตีมันเตะมันเข้าเนี่ยเราจะโดนตำรวจจับข้อหาทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
อ่า นะฮะ มีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ตรงส่วนนี้ เพราะว่าพวกสัตว์พวกนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ครับ
ฮะ โอ้โห แล้วเด็กล่ะ
แต่ ก็ก็เด็กก็ก็ใช้กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่มันเล็กกว่า
โอ้ เออ มอง มองตามกฎหมายแล้วเนี่ย คนก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเห็นพฤติกรรมว่าสุนัขกำลังจะกัดหรือว่าสุนัขกำลังกัดใครอยู่เนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กนะครับเราสามารถเข้าไปตีสุนัขได้
ครับ อืม
กฎหมายให้สิทธิ์ในการตีถึงตายด้วยซ้ำ
อ๋อ คือมีข้อยกเว้นอยู่ไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณห้ามทำร้ายสัตว์เลย
แต่ถ้าเดินไปเตะหมานี่คือโดนโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นนะ
ครับ อันนี้คือหมามันอยู่ดีๆนะฮะ อันนี้ก็มันต่างกรรมต่างวาระต่างเจตนาแล้วล่ะ คือการปลอบจงปลอบใจจากทางแบบหน่วยงานอะไรเขาจะมีการช่วยเหลือไหมตรงนี้น่าสงน่าสงสัยมาก
คือบ้านเราเนี่ยมันก็แปลกนะครับตามพรบจัดสวัสดิภาพและป้องกันการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่จะเน้นคุ้มครองสัตว์มากกว่าคนที่โดนหมากัด
อ่ะ ครับ คือ
ก็เลยไม่มีกองทุนครับแต่ของเราไม่ต้องกลัวนะฮะเรามีสามสิบบาท
ฮะ ครับ
รักษาทุกรอยแผลครับ
ก็ช่วยได้เหรอครับ อันนี้คือผมผมสงสัยจริงๆว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ย คือเขาจะสามารถช่วยดูแลจนน้องเขาเนี่ย โอ้แผลเผิดมันจะ อื้อหือ
โอ้แต่ถ้าถ้าถึงขั้นต้องทำศัลยกรรมหน้าเนี่ยอันเนี้ย
โดนซะขนาดนั้น
ทางผู้ปกครองน้องก็ต้องรับผิดชอบเองครับ
โอ้น่าสง
หรือไม่นะครับเขาเขาต้องไปติดต่อที่คณะกรรมการ จัดสวัสดิภาพและป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ที่ดูแลเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้
อืม
และมีหน้าที่คอยจับหมาจรจัดด้วยคุณผู้ฟังนะครับฟังไว้เลยนะครับจะให้ใครยืมสตางค์เนี่ย
ฮะ
ทำสัญญาการยืมเงินไว้ด้วย
ฮะ
ถ้ามีการกู้ยืมเกินกว่า สองพัน บาทและไม่ทำเป็นหนังสือไม่ลงลายลักษณ์อักษรไม่ลงชื่อไว้เนี่ยฟ้องร้องทางกฎหมายไม่ได้บ้านเราเนี่ยมีกฎหมายฉบับหนึ่งคุ้มครองลูกหนี้อยู่นะเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้ถ้าเจ้าหนี้ไม่ว่าจะมีเอกสารการกู้ยืมเงินหรือไม่
ครับ
เอาข้อมูลการเป็นหนี้ไปเที่ยวป่าวประกาศต่อบุคคลที่สาม
ฮะ
ลูกหนี้ฟ้องเจ้าหนี้ได้นะครับสามารถใช้สิทธิตามพรบการทวงถามหนี้มาตราสิบเอ็ดฟ้องเพื่อเรียกค่าเสียหายและมันมีโทษจำคุกด้วยโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ป๊าด